ลมหอมหนาวมาแล้วค่ะ วันนี้ลมแรง อากาศเริ่มหนาวเย็น ท่านจอมยุทธบอยศิริชัยค่ะ มาแล้ว คนหลายบ่ค่ะไงมา หน้าเวทีบัตรละ100ค่ะ พร้อมแล้วค่ะ ไอ เบิ่งจากกันเสือไอจิวโหลดลมหนาวมาแล้วค่ะ วันนี้อุทุมพรพิสัยอากาศเริ่มหนาวเย็นแล้วก็ลมแรงด้วยนะคะ พี่น้องหน้าเวที ถือหอดที่นอนปิกนิกมา ที่นอนแบบบักไงเลย
อากาศมันเย็นแล้ว
เพิ่นถือที่นอนปิกนิกมาไหมคะ
เอออากาศเริ่มหนาวแล้ว
บักไงเลย แสดงว่าตั้งใจมานอนฟังลำอีหลี
ปีนี้ลูกสาวลูกชายใจเกินร้อยแบบ ทุ่มเทแล้วก็มีความเข้าใจการทำงาน
สปิริตดีขึ้น
แม่นเฮ็ดงานง่าย
สปิริตเขาเจ้าเก่งแฮง
บางอย่างบ่เข้าใจพอเว้าแล้วเขาก็เข้าใจแล้วก็อยู่นำกันได้
จัดการเขาเอิ้นว่ามีวุฒิภาวะเรื่องอารมณ์ดีขึ้น
แม่น
เป็นผู้ใหญ่ขึ้น หลายๆคนมาอยู่วงตั้งแต่อายุ14 15ก็มี
พี่น้องยืนมาเด้อ
เนี่ย 14 15เดี๋ยวนี้กันใหญ่เป็นบ่าวเป็นสาวกับหูจักความขึ้น
มื้อนี้บ่ให้เมื่อให้อยู่น้ำพี่น้องสอดแจ้ง
มันจะพอนกับมันใหญ่อยู่นี่เด้ แต่ว่าแน่นไข่ช่วงอาทิตย์ที่แล้วน้ำหนักแน่นหายไป2 กิโลแน่นไอค่ะโคตร ไอหลายๆ แล้ว
สวดสวดจะบาทนะคะพี่น้อง ขอบพระคุณนะคะขอบคุณหลายๆทุกๆกำลังแรงใจพี่น้องที่มาห่วมบุญมหากฐินในมื้อนี้ค่ะ
แต่ว่าตอนนี้เสียงก็ดีขึ้นแล้วค่ะ แต่ว่าช่ วงสัปดาห์ที่แล้วนี่คือไอหนักเลย
10ปีหมอลำใจเกินร้อยมันคือเฮ็ดคักเฮ็ดแน่แท้
มันเป็นช่วงที่อากาศเริ่มเปลี่ยนค่ะ
เฮ็ดคักอีหลีปีนี้
ป๊า ด
จากฝนเข้าหนาว
ไฟจังไหนจังมาคักมาแน่มาเหลี่ยมตาก็ปีกายแต่
ก็เลยบ่ค่อยสบายแบบนี้ ทุกปี
ย่านบ่สมเงินเจ้าภาพ
เนี่ยกับว่าเห็นหอดคนหนาเว
หนูเหลียวบ่เห็นได้หนูบอกอีหลีหมู่แม่เหลียวขึ้นมาเห็นบ่ เต้
เพิ่นเห็นเฮาอยู่แต่เฮาบ่เห็นเพิ่น
ป๊าด
สร้างนัดว่าสิออกมาเพิ่มอีกอยู่สั่นไป
โอ้ย ปีหน้าสิบ่
บ่แม่นเพิ่นว่าเฮาแหล่ติ
เราบอก เราบอกบางแรง
แสบตาหลายกว่านี้
เพิ่นเลยสิเสริมไฟให้เฮา
ปีหน้าเพิ่นว่าเพิ่นสิลงหลายก็นี่
บอกค่ะ
หม่องใดว่างเพิ่นติดเบิด
โอ้
เออ
ฮะ อีหลีติ
แหน่บัดนี้
โอ้เห็ดผักเห็ดผักขอบคุณหลายๆขอบคุณทางด้านท่านเจ้าภาพด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ยังไม่โชว์ได้สวยจากทางทีมงานหมอลำใจเกินร้อยฝากตอนพี่น้องในมือนี้ค่ะ
ตายลูก มันสิเข้าไปในสีอันนี้
เอาเขาคือได้มาไล่เขาคือบ่ได้ เขาได้มาไล่
บ่แม่นว่าสิให้เพลงต่อไปนี่บ่อ้าย ล่าสุดทวงมาไล่กันแล้ว ค่ะ